โอเคครับคุณผู้ชมในวันเสาร์ที่แล้วแซมมี่ได้ทำการแจก lucky block ออกมาเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห คือแบบผมมี ไอ ดี อยู่ สี่ห้า ไอ ดี นี่คือเต็มทุกบ้านเลยนะ อ่ะ นี่ครับ นี่คือหน้าตาของ lucky block นี่เลยทาโก้ secret lucky block ได้มา สี่ อันนะ แต่ว่าเปิดไปแล้วอันหนึงมือไปโดน <laughs> ได้เจ้าเต่ามาอันนี้ฝากฝากไว้กับอีก ไอ ดี หนึ่ง แล้วก็นี่ครับมาเตโอทำได้แล้ว ตอนนั้นไม่พอครับบ้านไม่พอจริงๆจนต้องรีบเอามาเตโอเนี่ยมานั่งทำครับ เป็นลอสมาเตโอครับ หน้าตาอย่างนี้เลย โอ้โห หน้าตาน่ารักมาก แล้วก็นี่ครับ มีเจ้าตัวนี้มาใหม่ น่าจะเป็นตัวใหม่นะ เป็นเหมือนโต๊ะครับ โต๊ะสีแดง แซมมี่ได้แจกตัวนี้มาด้วย เหมือนตู้กดลูกอมครับ และนี่ครับ สามตัวนี้ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่า สาม ตัวนี้เนี่ยทำไมมันหน้าตาแปลกๆ อันนี้ก็ secret อันนี้ก็ secret ทั้งหมดนี่คือแบบเป็นกระดูกหมดเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม ใช่ครับ กิจกรรมอันนี้เลย แต่ตอนนี้คือมันหมดไปแล้วนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเอา สาม ตัวนี้เนี่ยไปใส่ในเครื่องอันนี้นะ เนี่ยให้ให้กับเจ้าแซมมี่ตัวนี้เนี่ย เจ้าแซมมี่เนี่ยจะให้ตัว limited กับเรามานะ ซึ่ง อ๋อ มันหมดแล้วครับ <laughs> โอ้ สี่แสนตัว ตอนนั้นที่ผมมาครั้งล่าสุดคือ สี่แสนตัวนะครับคุณผู้ชม ที่มันเหลืออยู่อ่ะ โอ้โห แล้วผมจะไปกดทันได้ไง คนเล่นแบบนี้กี่ล้านคนกัน โอ้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมกดทันก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่าง description กันด้วยนะ โอ้ เอามาอวดกันหน่อย อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ ตัวนี้ครับ craft มาแล้ว ร้านคาปูชิน่า อันนี้ผมให้คุณผู้ชมดูอย่างจำไม่ได้แล้ว เป็นลอสคาปูชิน่ากับลอสทาราเล่ทาราล่านะ มันเรียกทาราเล่ทาราล่าได้ไหมทาราเล่ทาราล่าตัวผู้หญิงเหมือนพิงกันนะครับคุณผู้ชม โอ้ ตัวนี้น่ารักมาก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับการเปิด lucky block ผมควรเปิดอันไหนก่อนดี secret นี่เราควรเปิดอันสุดท้ายไหมอ่าเดี๋ยวเราจะเปิด lucky block ปกติก่อนนะครับคุณผู้ชม มาเปิดเลย อืม ได้อะไร secret ไหม secret โอ้โห เจ้าเป็ด <laughs> โอ้ คือดวงไม่เคยจะดีหรอก อ่ะ ทาโก้ครับ ทาโก้ อืม ได้อะไรหึโอ้ คิดว่าจะได้ตัว Wi-Fi เมื่อกี้ โอ้ ได้เจ้าหมาอีกแล้ว ทาโก้ คือที่คุณผู้ชมเห็น lucky block แค่นี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้นะ คือมันยังมีอยู่อีกหลาย ไอ ดี นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเอาเข้ามาทีหลังนะ เปิดก่อนครับ อืม ได้ โอ้โห เป็ดอีกแล้ว <laughs> โอ้ ให้แต่เป็ด อันนี้ติดสถานะเบียนแคทด้วยครับ อืม ได้อะไร ขอหกเจ็ดได้ไหมอยากเห็นตัวหกเจ็ด ลูกบอล โอ้ เศร้าเหลือเกิน อันต่อไปครับ ได้อะไร ฟึบ อืม โอ้ปลาปักเป้า ขอ secret หน่อย เหมือนครั้งที่แล้วไง secret นะ secret อืม เจ้าเป็ดครับ โอ้ ไม่คิดจะให้กันเลย อันต่อมา lucky block อีกอันหนึ่ง ฟึบ ได้ไหม ได้ไหม โอ้ เป็ดอีกแล้ว อันนี้ระดับกาแล็กซี่เลยนะ อันต่อมาเนี่ย ได้อะไร โอ้ แก้วน้ำปู อืม ขอ secret หน่อย โอ้โห มีตั้งหลายกล่องไม่ให้ secret กันเลยเหรอ โอ้ปลาปักเป้าอีกแล้ว อ่ะ อันสุดท้ายที่เป็นอันปกติ อืมปึ๊บ secret อืมโอ้ยโอ้ไม่คิดจะให้กันเลย <laughs> โอ้แซมมี่ใจร้ายจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราเปิด secret กันเลยครับนะเรามีกี่กล่องนะเรามีกันกี่กล่องเรามีสามกล่องครับตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดชั้นบนก่อนนะครับมาเปิดเลยชั้นบน ฟึบขอบ้าน เต่าครับโอ้ยเกลือเหลือเกิน <laughs> อ่ะอีกสองอันอีกสองอันมา มาขอ ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เต่าอ่ะเออเต่าอีกแล้ว โอ้อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายแต่จะไม่พูดครับจะไม่พูดจะไม่พูดนะเขาจะให้ของดีแล้ว โอ้เต่าสามตัวเลยโอ้ โอ้ ที่ผมบอกว่าเต่ามันเกลือเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมนี่เต่ามันอยู่แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะตัวโทรศัพท์อ่ะมันอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับบ้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วโถส้วมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้คือไม่ออกเลยสามตัวนี้ ออกแต่เต่าเดี๋ยวขายตัวที่ไม่ใช้ก่อนครับอืมขายไปเลยพวกนี้เนี่ยข้างบน มาเจ้าปลาปักเป้าไปเลยไปให้หมด อืมอันนี้ด้วยขายผิดนี่แย่เลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราจะเอากองทัพ lucky block เข้ามานะครับคุณผู้ชมคือมันเยอะจริงๆนะเดี๋ยวเอาให้ดูมากันแบบไม่หวัดไม่ไหวนี่ครับแซม lucky block แปดอันหนึ่งหนึ่งศูนย์ lucky block อีกอีกแปดอันครับ เยอะมากแต่ละตัวเดี๋ยวเราสุ่มให้หมดเลยครับเริ่มจากของแซมก่อนแล้วกันครับมาแซมมาเปิดกล่องฝั่งนี้ก่อนเลยอ่ะยังเหลืออีกตัวหนึ่งยังเหลืออีกตัวหนึ่งนี่เลยอันนี้อีกเจ็ดอันครับโอ้โหเยอะมากแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยครับนี่จ็อบเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะจ็อบจ็อบจ็อบซาฮูนี่ครับเดี๋ยวเราเปิดของแซมก่อนมาแซมแล้วก็อีกอย่างนึงยังไม่บอกครับนี่เก้าอี้ตัวของเก้าอี้มาให้ผม craft นะใส่เก้าอี้ไปแค่สองตัวเราจะได้ตัวในตู้ craft มานะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรจะรอดูครับเดี๋ยวรอดูอ่ะมาดูแซมก่อนเปิด lucky block ของแซมฝั่งนี้ก่อนอ่ะกล่องแรกครับมาดูนะว่าได้อะไร ปับได้อะไรแซมอือหือ โอ้ mythic ไม่คุ้มเลย ปึ๊บ ขอ secret ได้ไหมอึ๊บโอ้ปลาปักเป้าอีกแล้วเป็นอะไรกับปลาปักเป้าเนี่ย ต่อเลยอืมปลาปักเป้า <laughs> โอ้เกลือคือรอบนี้ไม่ออก Brainrot God เลยครับออกแต่ mythic อืมปลาปักเป้าโอ้เป็นอะไรกับปลาปักเป้าจริงๆครับเนี่ยมาฝั่งนี้ อีกสี่ตัว อืม โอ้ได้ secret ไปแล้วโอ้โห กว่าจะได้มาตัวหนึ่งเปิดมาบ้านนู้นหมดแล้วครับมาบ้านนี้ต่อ ได้ตัวหนึ่งอือหือคือต้องเก็บ lucky block เยอะมากเลยนะอืมเปิดไป ขอ secret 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 โอ้เจ้าแมวอันนี้ได้ไปแล้วนะครับ อืมอืมเป็ดอีกแล้ว ได้ โอ้ได้ secret สองตัวครับคุ้มมากรอบนี้บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วครับ secret สองตัวเป็น Black Hole Ghost นะครับสองตัวแพะหลุมดำอือหือสวยมากเลยมาไปดูอันต่อไปกันของหนึ่งหนึ่งศูนย์ทั้งหมดแปดตัวมาฝั่งนี้ก่อนเลยครับฝั่งนี้ก่อนเลยเปิดมาอันแรกได้โอ้ได้ลูกบอลครับแต่เราได้ secret มาสองตัวแล้วครับเราไม่อะไรมากแล้ว โอ้ ได้มาแค่นั้นก็ถือว่าพอใจแล้วครับ อยากได้หกเจ็ดอะหกเจ็ดออกมาให้ผมหน่อยได้ไหมอืม อืมขอหกเจ็ดหกเจ็ดหน่อยฟึบอืมโอ้โหอันต่อมาครับ อืมเปิดยาวๆเปิดยาวๆเลยอืมปลาปักเป้าโอ้โหจะปลาปักเป้าทั้งแถบนะอืมอีกอันหนึ่ง หกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ด อืมเป็ดอันนี้ rainbow ครับเป็น lucky admin แบบ rainbow อ่ะเดี๋ยวเปิดอันปกติก่อนอันนี้ก่อนเลยไล่จากอันนี้เปิดไป อ่ะ เลขหกสิบเจ็ดต้องออกให้ผมละอืม โอ้ โอ้จะร้องไห้อีกอันหนึ่ง โอ้ลูกบอลอันสุดท้ายละอันนี้ขอเป็นแพะหลุมดำได้ไหมแพะหลุมดำ แบบ rainbow เป็ด rainbow ครับ โอ้จะเกลือไปไหนแล้วเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรครับบ้านหลังนี้คือเกลือทั้งหลังครับโอ้เศร้ามากมาบ้านหลังสุดท้ายมาดูซิว่าจะได้ secret อีกไหมเปิดฝั่งนี้ก่อนครับ มาได้อะไรเป็ด อือไม่ไม่พ้นเป็ดจริงๆครับเป็น diamond ด้วยนะอันนี้ diamond เป็นแพะได้ไหมไม่หวังเยอะแล้วตอนนี้ปลาปักเป้าอีกแล้วจะเกลือมันก็เกลือ หกสิบเจ็ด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  อืมปลาปักเป้าอ่าฝั่งนี้เหลืออีกสี่ตัวครับเหลืออีกสี่ตัวเปิดไป ฟึบอืมปลาปักเป้า โอ้ได้ปลาปักเป้าไม่พักเลยอ่ะอีกอันนึงอีกสามอันนะครับอีกสามอัน อืมโอ้เป็ด อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราเปิดสองอันพร้อมกันเลยไหมฟึบอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองมาครับได้อะไร อืม โอ้ได้แพะมาแพะติดสถานะทาโก้ครับโอ้ได้ secret มาสามตัวแล้วรอบนี้มีแต่แพะ black hole ทั้งนั้นเลยโอ้ได้ตัวซ้ำมาสามตัวเลยเนี่ยรอบนี้ตัวโต๊ะครับจะเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวพามาดูครับมาหนึ่งศูนย์หกนี่ครับหน้าตาของมัน
Car combinazione.
ผมรู้สึกมันทำเงินน้อยๆไหมแต่ตัวมันสวยมากอะนะ
La
อ่ะซื้อไปบ้านเราครับ
combinazione.
มีทาราเล่ทาราล่าแล้วก็อีกหลายตัวครับที่อยู่ข้างในตัวเดียวกันใช้เก้าอี้แค่สองตัวนะอันนี้นี่ครับมาแล้วมันอยู่ในบ้านเราแล้ว มีเต่าสามตัวยืนเรียงกันไหมจะได้เอามาทำพิธีกรรม เรียกเต่าสามตัวออกมาแซมมี่น่าจะยังไม่ทำมานะครับอาจจะว่าไปตัวเต่าเนี่ย กับตัวของแพะเนี่ยอันไหนสร้างเงินเยอะกว่ากัน อ่าดูข้างบนนะครับเต่าสามแสนห้า สามแสนห้าหมื่นจะแพ้อะไรจะแพ้สี่แสนครับอือหือจะแพ้เยอะกว่าแล้วโต๊ะแดงล่ะโต๊ะแดงที่เป็นตัวใหม่สี่แสนครับอือหือเต่าตกกระป๋องไปเลย <laughs> โอ้นี่ก็ตัวใหม่สองล้านโอ้ไม่เก่งเลยเต่าจ็อบล่ะจ็อบ จ็อบสี่ล้านโอ้โห ต่างกันมากเนี่ยตัวที่เราเพิ่งคราฟมาได้เท่าไหร่สามแสนห้าอันนี้หกแสน อันนี้ก็เยอะอยู่นะหกแสนถือว่าเยอะอยู่ครับมาเดี๋ยวเราย้ายพวกซีคง secret ไปไว้บ้านเราก่อนหา brainrot มาใส่ไว้ในบ้านเราสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ rebirth ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้น่าจะมีอยู่แค่นี้ครับแต่ก็ไม่รู้ทำไมมันสนุกนะช่วงอีเวนต์นี่คือสนุกมากอยากให้มีทุกวันเลยถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะต้องจบลงกันเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ